วันที่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ พระครูประทีปรัตนคุณ จาก วัดป่าสามยอด ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี แล้วก็แจ้ง สำหรับวันนี้ จะแจ้งให้ ทาง วัดธาตุพนม ได้รู้ ในสิ่ง ที่จิตวิญญาณของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สถิตอยู่ใน องค์พระธาตุพนม ท่านมาสถิตอยู่ในร่าง ท่านใดท่านหนึ่งอยู่ที่วัดป่าสามยอด มาชี้แนะให้ พระครู ประทีปรัตนคุณ ได้แจ้ง ให้ทางธาตุพนมได้รับทราบ สำหรับเจ้าหน้าที่หรือ พระเจ้าหน้าที่หรือ พระสังฆาธิการพระเถรานุเถระ ให้รับทราบ ท่านบอก หลายสิ่งหลายอย่าง ท่านมาสถิตแจ้งบอกให้ปัจจุบันนี้ มีหลายท่าน ได้ทำไม่ถูกแก่องค์พระธาตุพนม หลายๆท่าน เมื่อเวลาไป กราบคารวะบูชา จะนิยม เอาผ้า ผ้ายาวๆเหมือนเราแห่ผ้าพระเวท ในงานบุญพระเวทนั่นแหละ ผ้าสีเหลืองหรือผ้าสี หลายๆอย่างเป็นผ้าขาวก็ดีหรือเป็นสีเหลืองก็ดีไปถวาย แห่ไปแล้วก็ล้อมรอบ เชิงหรือ เอวพระธาตุ ไปมัด ไว้อยู่ในเอวพระธาตุ หรือเชิงพระธาตุ หลายๆท่าน ในแต่ละวันแต่ละวันนั้นก็มีหลายสถานที่ให้ปฏิบัติกัน อยู่เกือบแทบทุกวันก็มี นี่แหละจึงผิดต่อท่าน เป็นอันมาก สำหรับทุกท่าน พระครูประทีปรัตนคุณก็จะถวายความรู้สำหรับ คณะสงฆ์และพระสังฆาธิการหรือพระเถรานุเถระใน ในวัด พระธาตุพนม ขอให้ พระคุณท่าน ได้ปฏิบัติตามที่พระครูได้ชี้แนะ เพราะว่า จิตวิญญาณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สถิตอยู่ในองค์พระธาตุพนม ท่านมาเตือน บอกให้หลายสิ่งหลายอย่าง ท่านบอกว่าในปัจจุบันนี้ มีหลายๆสถานที่ ชอบจะเอาผ้ามา มัด อยู่เชิงพระธาตุหรือเอวพระธาตุนั่นเอง จะล้อม รอบท่านไว้ท่านออกไปไม่ได้จิตวิญญาณของท่านจะออกไปไม่ได้ จะไปช่วยเหลือท่านใดก็ออกไปไม่ได้ นี่แหละท่านจึงบอกเตือนไว้สำหรับ ภัยที่จะเกิด ในต่อไป ท่านบอกว่าถ้าไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ลดละ ในการเอาผ้าไป ล้อมรอบเอวพระธาตุ ถ้าไม่ลดละสิ่งนี้ เราก็จะประสบเคราะห์กรรมไป จะเห็นไปทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจะทำโทษเรา ท่านบอกว่า ใกล้จะหมด หลายๆท่าน จะมัดเกือบแทบทุกวัน ที่เอวพระธาตุเอาผ้านะล้อมรอบเอวพระธาตุ อยู่ทุกเกือบทุกวัน ท่านว่า ท่านพูดว่า ใกล้ใจจะขาดแล้วท่านบอกว่าอย่างนั้น พูดว่าใกล้จะใจจะขาดนั้นคือหมายความว่าถ้าเราพูดกัน ง่ายๆก็คือ ใกล้จะหมดความอดทนแล้ว นี่แหละ ท่านก็จะหาเวลาทำโทษเราสำหรับทุกท่าน นี่แหละจึงอยากให้ทุกท่าน ได้ งด ในสิ่งนี้ เราอย่าทำกันเลย เพราะว่าผิดต่อท่านผิดต่อดวงองค์พระธรรมของท่านท่านจะไปไหนมาไหนก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเท่ากับเราล้อมกำแพงท่านเอาไว้ ท่านจะออกไปไหนก็ออกไปไม่ได้ แต่ท่าน มีจิตเป็นพระอรหันต์ ท่านจะเหาะเหินเดินอากาศมันก็ไม่เหมาะสมนี่แหละจึง จะเล็ดลอดผ้าเหล่านั้นผ่านออกไปก็เล็ดลอดไม่ได้เพราะว่า ดวงองค์พระธรรมนั้นจะลอดที่ต่ำไม่ได้ นี่แหละจึง อยากให้ท่านทั้งหลายได้งด ในสิ่งนี้ สำหรับ พระเจ้าหน้าที่หรือ คุณโยม ที่รักษาอยู่ในบริเวณองค์พระธาตุพนม ก็ ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาสำหรับ พระสังฆาธิการพระเถรานุเถระ ท่านมา บอกให้พระครู เมื่อตอนเย็นเมื่อวานที่ผ่านมา ท่านมาสถิตอยู่ในร่างแล้วก็มาบอก ท่าน จึงชี้แนะให้ไปบอกให้ ครูบาอาจารย์ไปบอกให้พระเถรานุเถระด้วย อยู่ทางองค์พระธาตุพนม บอกให้ท่านรู้หน่อย ท่านบอกว่าอย่างนั้น ไม่ให้เอาผ้านั้นไป แห่แล้วก็ล้อมรอบไป มัด ต่อกันอยู่ใน เอวพระธาตุ แต่ละวันแต่ละวันนั้นจะออกไปไหนมาไหนก็ออกไม่ไปไม่ได้เท่ากับ กักขังท่านเอาไว้อยู่ตลอดเวลา นี่แหละท่านจึงเกิดมีความเครียดความพยาบาทเกิดขึ้น ท่านบอกว่าถ้าไม่ ยังไม่หยุดไม่หย่อนในสิ่งนี้ เราจะตายกันหมดท่านบอกว่าอย่างนั้น นี่แหละพระครูก็คิดอยู่เช่นกัน ท่านมาบอกให้โดยตรง ตอนเย็นเมื่อวาน ถ้าเราไม่หยุดไม่หย่อนท่านบอกว่าจะตายกันหมดทั้งประเทศลาวทั้งประเทศไทยด้วย บ้านเรือนก็จะพังและเนรนาถท่านบอกว่าอย่างนั้น สาเหตุเพราะน้ำท่วมในปัจจุบันนี้ ก็เพราะสาเหตุเราไปทำในสิ่งนี้แหละในทุกวันทุกวัน เราไม่หยุดไม่หย่อน น้ำท่วมบ้างพายุ พัด บ้านเรือนพังและเนรนาถ ฟ้าก็ผ่า แผ่นดินก็ไหว ภูเขาไฟระเบิดน้ำก็ท่วม นี่แหละมีหลายสิ่งหลายอย่างภัยทั้งหลายเกิดขึ้น แล้วคนก็จะล้มตายกันด้วยท่านบอกว่าอย่างนั้นจะตายกันหมด พระครูก็ คิดเห็นตั้งแต่ในปัจจุบัน มันก็อยู่ในภาวะสงครามกำลังต่อสู้กัน ท่านบอกว่าใกล้จะใจจะขาดแล้ว ถ้าเราพูดก็ใกล้จะหมดความอดทนแล้ว นี่แหละท่านอาจจะไปบันดลบันดาล ให้จิตใจคนใดคนหนึ่ง ที่อยู่ในสงคราม ทำให้เกิด วางระเบิดนิวเคลียร์อาจจะถึงสิ้นชีวิตตายและในระนาดก็ได้ นี่แหละจึงอยากให้ขอร้องให้ทุกท่านได้งดกันเลย ท่านมาชี้แนะโดยตรงให้ฟัง ถวายความรู้ กับพระครูพระครูได้ยินด้วยตนเอง เมื่อคืนนั้นท่านบอกให้รีบไปแจ้งข่าวให้ทางวัดพระธาตุพนมได้รับทราบ พระครูก็ ไม่ยังไม่ว่าง ก็ไม่ได้ไปหลายปีด้วย เป็นปีกว่าแล้วไม่ได้ไป สำหรับพระเจ้าหน้าที่อยู่ทางโน้นก็ ท่านก็ พระครูก็ได้เตือนไปครั้งหนึ่งแล้วได้ชี้แนะให้ครั้งหนึ่งแล้ว ตั้งแต่โรคโควิดเกิดครั้งแรกเริ่มโควิดจะเข้ามาเผยแผ่อยู่ใน ประเทศไทยเรา ท่านก็เตือนเช่นกัน ถ้าตราบใดยังไม่หยุด การเอาผ้า ไม้ที่เราแห่ไป ผ้าเป็นไม้ ยาวๆแล้วก็จับกันหลายๆคนแล้วก็แห่รอบองค์พระธาตุแล้วก็เอาไป มัด ล้อมเอวพระธาตุ ในแต่ละวันแต่ละวันนั้นจะมีหลายท่านแห่ไปล้อมรอบคิดว่าจะ ได้สมหวัง ในสิ่งนี้ ท่าน ท่านชี้แนะให้ ตั้งแต่โควิดท่านบอกว่าถ้าไม่หยุด เราก็จะตายกันเยอะทั่วทั้งโลกเลยท่านบอกว่าอย่างนั้น ถ้าไม่หยุดไม่หย่อนท่านเราจะพบประสบกับเคราะห์กรรมจะเห็นไปทุกสิ่งทุกอย่าง จะเดือดร้อนกันไปหมด ท่านบอกว่าอย่างนั้น นี่แหละจึงอยาก ขอร้องให้ทุกท่านได้ งด ในสิ่งนี้ด้วย สำหรับเจ้าหน้าที่หรือผู้รับผิดชอบอยู่ วัดธาตุพนม แล้วก็ ถวายความรู้สำหรับ พระเถรานุเถระให้พิจารณาในสิ่งนี้ด้วย พระครูประทีปรัตนคุณวัดป่าสามยอด ได้ชี้แนะให้ ให้ เจ้าหน้าที่ผู้รักษาอยู่ใน บริเวณองค์พระธาตุพนม สิ่งนี้เราแก้ได้สิ่ง การแก้ในสิ่งนี้มันแก้ไม่ยาก ทำยังไงจึงไม่ให้จึงจะไม่ให้เสียศรัทธา การไปถวายผ้านั้น เราไม่จำเป็นต้องไปเอาผ้าไปมัดล้อมเอวพระธาตุไม่ต้องไปทำอย่างนั้นก็ได้ เมื่อแห่ล้อมรอบบริเวณพระธาตุแล้ว แล้วก็พับ เก็บผ้าเหล่านั้นพับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่พานใส่ ถาดใหญ่ๆ แล้วก็ไปวางถวายท่านแล้วก็แต่งขันห้าขันแปดแล้วก็ถวายให้ท่านรับ แค่นั้นก็ท่านก็รับได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องเอาผ้านั้นไป มัดเอวพระธาตุ แต่ในปัจจุบันนี้กำลังเรากำลังทำผิดต่อท่านเพราะว่าท่านจะออกไปไหนมาไหนท่านออกไปไม่ได้ นี่แหละเราจึงประสบเคราะห์กรรมเห็นไปทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับโลกเราในปัจจุบันจะเดือดร้อนไปหมด เพราะว่า ในสิ่งนี้เรารู้เท่าไม่ถึงเหตุการณ์ สำหรับทุกท่าน เราควรงดกันได้แล้ว สิ่งนี้จะผิดต่อภายในผิดต่อดวงองค์พระธรรมของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าพระองค์ท่านคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลา ให้ท่านไปง่ายมาง่าย แต่ทุกวันนี้เราไปล้อมรอบท่านไว้เท่ากับสร้างกำแพงไปป้องกันท่านไว้ไม่ให้ท่านออกไปไหน เท่ากับขังท่านไว้อยู่ตลอดเวลานี่แหละ ก็เหมือนอย่างเรานั่นแหละเราก็เครียดเช่นกันถ้ามีคนใดคนหนึ่งมา ทำกำแพงกั้นเราไว้จะออกไปไหนมาไหน ก็ออกไปไม่ได้ นี่แหละ ความโมโห ก็เกิดขึ้น สำหรับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น องค์พระธาตุพนมก็เป็น เป็นพระธาตุกระดูก ทรวงอกของพระพุทธองค์ อยู่ณที่นั้นนี่แหละพระพุทธองค์จึงปกปักรักษากันทุกคน ทั่วทั้งโลกไม่ใช่ทั่วทั้งประเทศไทยของเรา พระองค์ท่านปกปักรักษาทั่วทั้งโลกกันเลยไม่ใช่ว่า นี่แหละจึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้นเกิด สึนามิขึ้น ภูเขาไฟระเบิดน้ำไม่เคยท่วมก็ท่วมเนี่ยนะ ก็เพราะสาเหตุสิ่งนี้แหละ ฟ้าก็ผ่า พายุก็พัดมา บ้านพังระเนระนาดกันเลย คนก็ตายกันเยอะ นี่แหละโควิด สมัยโควิดที่เกิดขึ้นท่านก็มาเตือนครั้งหนึ่งแล้วแต่ บอก พระเจ้าหน้าที่ ก็คงจะ หลายๆท่านก็คงจะไม่เชื่อกัน เตือนไปครั้งหนึ่งแล้ว ท่านก็คงจะไม่ติดตามแต่ครั้งนี้ท่านมาบอกด้วยโดย มาบอกโดยตรงเลย นี่แหละจึงจะถวาย ความรู้ แจ้งในสิ่งนี้กับพระคุณท่านพระเถรานุเถระ พระเถรานุเถระอยู่ วัดธาตุพนม ให้ ท่านได้พิจารณา ในสิ่งนี้ด้วย พระครู ได้ฟังเมื่อคืนนี้ ตกใจกันใหญ่ ท่านบอกว่าจะเห็น ถ้าท่านไม่ทำไม่ประพฤติปฏิบัติตาม ที่ข้าพเจ้าได้ พูดไป จะแพ้พระพระผู้ใหญ่ก็จะมรณภาพไป ระดับจังหวัดกันเลย อุดร สกลนคร แล้วก็นครพนม คือวัดธาตุนั่นแหละท่านว่าจะถึงสิ้นชีวิตถึงมรณภาพไปเลย ในสิ่งนี้ไม่ใช่พูดประชด ท่านพูด ออกมาจากร่าง ผู้ที่ สัมผัสกับท่านนั่นแหละ พระครูก็พูด ขอร้องท่าน ยังไม่ยังไม่ได้ศึกษากันในเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าจะ ตกลงกันยังไงยังของด สิ่งนี้ไว้ก่อน ให้ศึกษากันก่อน เราจะพิจารณาต่อไปแต่พระครูก็อดไม่ได้ก็ต้องทำคลิปในทาง YouTube บอกให้ทุกท่านได้รู้ สำหรับ ไม่ว่าจะคณะสงฆ์หรือญาติโยมอยู่ในประเทศไทยของเรา เราก็ควรงดได้แล้วในสิ่งนี้ สำหรับทุกท่าน เราควรงดกันเลยไม่ควรทำในสิ่งนี้ เราอย่าไปเอาผ้าไป พันรอบเอวพระธาตุ ไม่ดี ไม่ถูก กับองค์พระธาตุด้วย จะผิดต่อท่านด้วย สำหรับทุกท่านเราไปทำกันอย่างนี้คิดว่าเราจะได้ดี เรายิ่งจะพบเหตุ พบกับภัยทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่าง จะเดือดร้อนทั้งโลกกันเลยไม่ใช่ทั่วทั้งประเทศไทยของเรา จะเดือดร้อนไปทั่วโลกคนจะตายกันเยอะ ท่านบอกว่าอย่างนั้น เราจะตายกันหมด พระครูก็ คิดเห็นตั้งแต่สงครามนั่นแหละถ้าวางนิวเคลียร์กัน มันก็จะยิงไปทุกที่ ก็จะล้มตายกันแล้วเนรนาถกันเลย เพราะว่าทุกวันนี้ จิตใจของ คนเราในสงครามนั้นโหดร้ายมาก นี่แหละจึงอยากให้ทุกท่านได้พิจารณา ท่านบอกว่าทั้งประเทศลาวทั้งประเทศไทยจะตายกันเยอะจะตายกันหมดท่านบอกว่าอย่างนั้น นี่แหละ สำหรับพระ พระผู้ใหญ่ก็จะแพ้พระด้วย ที่ดังอุดร ระดับจังหวัดเลย สกลนครแล้วก็นครพนม ท่านก็พูดไปอยู่ธาตุพนมนั่นแหละ นี่แหละจึงอยาก ให้ ขอร้องให้ทุกท่านได้ช่วยกัน ทำยังไง ในสิ่งนี้จึงจะ ดีขึ้นได้คืองด งดไม่ให้เอาผ้าไปพันรอบเอวพระธาตุนั่นเอง เมื่อแห่ไปแล้วก็จะ เราก็แห่รอบนอกก็พอ ไม่ต้องแห่รอบชั้นใน แห่รอบนอก แล้วก็แห่เสร็จแล้วก็เอาไปพับ ให้เป็น ชิ้นเล็ก แล้วก็ใส่พานแล้วก็ ทำพิธีคารวะขันธ์ห้าขันธ์แปดไปคารวะแล้วก็ถวาย องค์พระธาตุท่านก็จะรับให้เราเช่นเดิม ถ้าเราไป ไป มัดรอบเอวพระธาตุนั้น จิตวิญญาณของท่าน ดวงองค์พระธรรมของท่านก็จะไปปกปักรักษาชาวโลกไม่ได้ ก็จะขังอยู่อย่างนั้นแหละตลอดเวลาเหมือนอย่างเรานั่นแหละถ้ามีคนมากักขังเราเราจะเครียดไหม ก็ต้องมีความเครียด ความโมโหเกิดขึ้น สำหรับท่านที่ จบเป็นพระอรหันต์ ท่านคุ้มครองได้ ทั่วทั้งโลกกันเลยชาวโลกทั้งหลายนี่แหละจะเดือดร้อนไปทั่วโลก อย่างเช่นโควิดท่านก็มาเตือนแล้ว ครั้งหนึ่ง แต่พระครูก็ไปพระธาตุพนมช่วงนั้นก็ถวายให้ ชี้แนะให้พระ เจ้าหน้าที่รู้แต่ไม่มีใครปฏิบัติตามกันเลย ในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองท่านมาเตือนครั้งที่สอง ท่านมาชี้แนะให้เลย ถ้าไม่ทำท่านบอกว่าจะตายกันหมดนี่แหละ ก็ตื่น เหมือนกันสำหรับพระครูก็คิดเห็นสงคราม กำลังเกิดขึ้นอยู่ทางประเทศรัสเซีย แล้วก็ ยูเครน แล้วก็ทาง ตะวันออกกลางก็อิสราเอลกับอิหร่านนี่แหละกำลังต่อสู้กัน ถ้าเรายังไม่หยุดในสิ่งนี้ก็อาจจะพบเจอได้ สำหรับทุกท่านจึงให้ทุกท่านนะงด ในสิ่งนี้กันเลย ไม่ต้องเอาผ้าไป รัดเอว รอบ องค์พระธาตุ แล้วก็มัด เอาไว้ เท่ากับกักขังท่านอยู่ตลอดเวลา ดวงองค์พระธรรมจะออกไปยาก จะออกไปไหนก็ออกไปไม่ได้ นี่แหละท่านจึงทำโทษมนุษย์เราให้มนุษย์เราได้เห็นไปทุกสิ่งทุกอย่างท่านบอกว่าท่านบอกว่าจะประสบ จะพบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะวัดหรือครอบครัว จะเดือดร้อนกันไปหมดท่านบอกว่าอย่างนั้นถ้าเราไม่หยุดหย่อนอย่างนี้ จึงประชาสัมพันธ์สำหรับทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ ในประเทศไทยเราก็ดีหรืออยู่ต่างประเทศก็ดี ท่านใดนิยมเอาผ้าไป แห่ล้อมรอบองค์พระธาตุไม่ว่าจะอยู่ที่ใดแล้วก็คง แล้วก็ควรปฏิบัติตามเหมือนพระครูพูดให้ฟังถ้าเป็นพระธาตุใหญ่ๆเราไม่ควรเอา ผ้านั้นไปรัดเอวพระธาตุ เราเอา ไปวางถวายท่านก็พอแล้วท่านก็รับให้เราเช่นเดิม นี่แหละเราก็จะสมหวัง ถ้าเราไปเอาผ้านั้นเป็นรัดเอวพระธาตุนั้นท่านก็จะ ทำโทษเราสำหรับทุกท่านนี่แหละพระครูจึงถวายความรู้สำหรับ คณะสงฆ์ แล้วก็พระสังฆาธิการพระเถระโนเถระ ให้ทุกท่านได้ปฏิบัติ ในสิ่งนี้พระครูได้ยิน ท่านมา สถิตอยู่ในร่าง ท่านใดท่านหนึ่งอยู่ในวัดบอกโดยตรงให้เลยสำหรับ ตอนเย็นที่ วันที่สิบที่ผ่านมาวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา ท่านมาชี้แนะให้โดยตรงเลย ท่านบอกว่าจะ ถ้าไม่หยุดไม่หย่อนจะตายกันอีกท่านบอกว่าจะตายหมู่เยอะ ตายกันหมดทุกคนเลย ก็คิดเห็นตั้งแต่สงครามนั่นแหละ นิวเคลียร์ เมื่อโควิด กำลังเกิดขึ้นท่านก็มาเตือนเช่นกัน ถ้าไม่ยังเอาผ้ามารัดเอวพระธาตุนั้น เราก็จะตายกันเยอะ ทั่วทั่วโลกกันเลย นี่แหละโควิดก็ตายกันไม่ใช่น้อย แล้วก็น้ำก็ท่วมด้วย ประสบเคราะห์กรรมสิ่ง สิ่งไหนไม่เคยท่วมก็ท่วมไปหมดนี่แหละจึงอยากขอร้องให้ทุกท่านได้ช่วยกัน ให้งดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับพระครูก็ ไม่อยากจะพูดมาก ก็จะงดคลิปนี้เอาไว้ก่อน จึงได้ชี้แนะให้ทุกท่าน ได้เข้าใจ แล้วก็ช่วยกันทำยังไงจึงจะให้บ้านเมืองเราอยู่อยู่ร่มเย็นเป็นสุขได้ ก็ต้องช่วยกันสิ่งไหนที่มันผิดเราก็แก้ได้ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้ การแก้นั้นนิดเดียวแค่นั้นนี่แหละ แค่ไม่ให้เอาผ้าไปพันรอบเอวพระธาตุแค่นั้นเอง เราแก้ได้ เราก็อย่าไปยึดติดกับเอวพระธาตุมากสำหรับทุกท่านต้องปล่อยวาง เราถวายท่านที่ใดก็ได้หมด ขอแต่เรามีศรัทธา มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อท่าน เราถวายที่ไหนก็ท่านก็รับได้หมด นี่แหละจึง ชี้แนะให้ทุกท่านได้เข้าใจสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มาติดตามในคลิปของพระครู ทุกวันทุกวัน พระครูก็จะได้งดคลิปนี้เอาไว้ก่อน ขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญไม่ว่าจะคณะสงฆ์ แล้วก็คุณโยมด้วย ขอให้ทุกท่านได้ ประพฤติปฏิบัติตามที่พระครูได้ชี้แนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ขอให้ดวงดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นึกสิ่งใดคิดสิ่งใดพูดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งเหล่านั้นในทุกสิ่งทุกประการเทอญ สาธุสาธุสาธุ